If you ready, three, two, one, open. Oh, oh, this is oh. Hey.
ไอ้
Hey, I give for you นะปัตตานี เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งฮวนสามร้อยครับทุกคนใช่โดยที่ผมเนี่ยจะเอาเสื้อปัตตานี เอฟ ซี ไปมอบให้กับเขานะฮะโดยที่ข้างหลังเสื้อเนี่ยเป็นชื่อของเขาทุกคนนี่เห็นป่ะผมสั่งทำมาตั้งใจมากๆนะฮะก็คือโอโดริซิโอยี่สิบห้าคือวันก่อนน่ะมันจะมีแมตช์หนึ่งที่ฮวนเขาแบบให้เสื้อผมไงเสื้อแมตช์วอลใช่ไหมผมก็อยากจะให้เขาคืนบ้างนะแต่ผมไม่ให้เป็นเสื้อนาราไงผมให้เป็นเสื้อปัตตานี เอฟ ซี คือต้องบอกว่าปัตตานี เอฟ ซี เนี่ยกับนารายูไนเต็ดค่อนข้างที่จะเป็นคู่แข่งโดยตรงนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่ได้แบบเกลียดกันอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบว่าเป็นคู่แข่งในในวงการฟุตบอลโดยตรงในภาคใต้อะไรอย่างงี้นะอารมณ์เหมือนแบบแมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเออมันเป็นคู่แบบคู่หูคู่คู่แค้นคู่คู่อะไรเขาเรียกคู่แข่งโดยตรงอะไรเงี้ยนะใช่แล้วก็นั่นแหละเราจะเอามาให้เขามาดูกันว่าเขาจะมี reaction ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อเนี่ยมาใส่ในกล่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะให้แกทำ challenge นิดหน่อยทำนู่นทำนี่ชนะแล้วก็ได้กล่องไปแกก็คงดีใจว่าโอ้ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยแต่สุดท้ายพอเปิดเสื้อมาปุ๊บไอ้ <laughs> เปิดมาแล้วจะด่าผมแน่นอนโอเคเดี๋ยวมาแต่งตัวกันเดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล่องก่อนนะอ่านี่โอเคเราแกะนะฮะเป็นกล่องของพี่มาเมนเนสนะฮะเขาส่งมาให้เราวันก่อนเดี๋ยวผมจะพับนะเราจะพับเสื้อให้สวยงามนี่เรายังไม่อยากให้แกเห็นนะว่าเป็นเสื้อปัตตานีให้เห็นเป็นชื่อแกเอามาใส่ไว้ในกล่องทุกคนเดี๋ยวแกเปิดมาก็จะเห็นเป็นชื่อแกแต่ว่าแกคงยังไม่รู้หรอกว่าเป็นเสื้อปัตตานีทุกคนนะนอกจากว่าแกดึงขึ้นมาโอเคโอโดริซิโอปุ๊บล็อกไปครับทุกคนเรานัดเข้าที่ร้านกาแฟที่อ่ำมะนาวเดี๋ยวไปเจอกันครับโอเคมาถึงแล้วตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วทุกคนเมื่อกี้ฮวนทักมาว่าแกมาถึงแล้วแกน่าจะอยู่ข้างในแหละทุกคนเห็นแล้วแกอยู่ไกลนู่นเลยทุกคนเขาอยู่กันสามคนนะมีมันโซด้วยมันโซแกทำงานที่นี่ไง Hello my friend ฮวนไคโอ
Hello, my friend.
สลามอะลัยกุม
Salam.
นี่ไคโอ
How are you?
and มันโซ
อะไรน่ะ
ที่ประจำมาที่นี่ก็ต้องเจอ
เจอมาทำอะไรเนี่ย
มาถ่ายคลิปนิดหน่อยนี่ You ready? I have mystery box for you นี่ฮวน you ready?
Ready.
And มันโซแล้วก็ไคโอเดี๋ยวมีเกมให้เล่นด้วยเดี๋ยว I give ห้าร้อยบาทโอเคไหมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอขอฮวนก่อนเดี๋ยวไปสั่งน้ำไปหนึ่งโกโก้หนึ่งแล้วก็ชาเขียวหนึ่งนะครับ
ขวัญใจลูกชายเลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออ
<laughs> I give this box for you นะ I congratulations because now you famous, you popular.
Instagram ไคโอ you you know how many follower?
Uh, up, I don't know, up too much for you, for you.
อ่าคือเมื่อวานอ่ะมี หกพันแปดร้อย แล้วก็แกบอกว่าพิซซ่านี่ใกล้ถึง เจ็ดพัน แล้ว พอผมกลับบ้านไปผมก็โพสต์ว่าทุกคนครับช่วยไปกดติดตาม ไอ จี ฮวน แล้วก็ภายใน สิบ นาที สิบ minute นะ
Uh, tell me.
very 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 fast เลย
Up one thousand.
ขึ้นมาพันหนึ่งแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือเกือบ แปดพัน แล้วทุกคน ก็ติดตามได้เรื่อยๆนะ มี ไอ จี ไคโอด้วยนะไคโอ how many follower now?
Todo.
I think uh, four point
หกพันแปดร้อย หกพันแปดร้อย ทุกคน ไปกดติดตาม ไอ จี ของ
Okay, how much? How much for Cayo? In in one day?
I don't know.
No, you try.
Uh, one thousand if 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 I upload upload
One thousand in twenty, twenty-four, twenty-four hours.
Yes
One thousand up.
yes up maybe maybe
Okay.
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมรู้จักฮวนครั้งแรกนะ First time I I saw I I meet you นะ
Ah,
you have อ่าสองพันแปด
uh,
two thousand eight hundred
uh-huh.
and you meet me, you doing vlog with me นะ up up up
Five, five thousand. Around five thousand up.
อ่าประมาณห้าพันแล้วขึ้นมาทุกคนไคโอก็เหมือนกันเดี๋ยวก็ขึ้นดิมันซัวก็เหมือนกันตอนนี้เท่าไหร่นะลดลงลดลง คนอื่นขึ้นหมดไอ้นี่ลดลงขึ้นนะ เดี๋ยวทุกคนฝากติดตามไอจีทั้งสามคนด้วย แล้ววันนี้ผมมีเกมมาให้ฮวนเล่น You ready? You come to play with me.
Yeah,
uh, have to table อ่ะ over there ได้ไหม Let's go.
Okay.
You กาแฟนี่ you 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 can check นะ
Okay. Hey, uy.
เฮ้ย but อันนี้ยังไม่ใช่ของคุณนะ คุณต้อง you, you have to win first นะ
Okay, okay. ไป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 
ไปไป Yes, one. You can sit.
¿Cómo me vas a adivinar las banderas?
แปลว่าอะไรเนี่ยคุยภาษาอะไรเนี่ย
No.
ให้มันสูแปล This is country นะ Thailand อ่าโอเคเอาเดี๋ยวเอาออกก่อน มีอยู่นะอาร์เจนตินานะ
Ajá.
บราซิลนะไคโอ
Yeah.
แล้วก็นี่มันโซนะ
Malasia.
มาเลเซียโอเค
มาเลเซีย you know you know how to play, you know? รู้ไหมไม่รู้นะ
Ahí.
Yes.
ไหม
ใช่ใช่ you เคยเห็นใน TikTok ไหม
Ah, para, para, para.
I give you one minute, you have to
Precisa achar do, o- a mesma? The same?
อ่า นี่ไค ไคโอไคโอพูดภาษาอะไรไหมโปรตุเกส
Two, the same color.
Cachai, cachai.
เนี่ย
I don't know how how, how do you.
You just
Ah, you just can Brazil and Brazil.
อ่า Brazil
Two.
Ajá.
Brazil is okay.
Ah, one.
If Brazil uh,
Ah, yeah, yeah, yeah. Okay, okay.
cannot.
Ok, ok.
One minute, you have to oh if you can do it, I give you นี่
Full.
this box.
Okay.
ถ้าคุณทำได้ทุกคน ผมให้กล่องนี้ทุกคน
Já,
ไม่รู้นะว่าข้างในมีอะไร Maybe money, maybe lady.
já vai virando pra ele não perceber, já vai virando pra ele não perceber.
เอ้ยเอ้ย อ่านี่คือเรื่องหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะพลิกก่อนพลิกก่อน
Okay, okay, okay. Ah, va, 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 va.
And I will I will switch นะ I switch นะ switch switch
No, ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เจอไหมเจอเจอเจอนี่สวิตช์นะ ทั้งหมดมันหลายประเทศอยู่นะ I give you
Me cagó, hijo de puta. Acá one minute, tac, tac, tac.
one no one minute, one minute thirty second เก้าสิบวิอ่ะให้ให้นาทีครึ่งนะ If you can do it, you get it. เดี๋ยวผมจัดเวลา โอเค
Okay.
เก้าสิบวินะขี้โกงคนขี้โกงไม่ได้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  อยู่
Okay, okay. I not touch too much.
โอเคนะ
Okay.
ทุกคนเก้าสิบวินะเขียวเขียว
Ah. Okay, yeah.
ปั๊บโอเคเวลาเดินทุกคนโอ้เฮ้ยขี้โกงวะเนี่ยอ่าเฮ้ย
Ay, hijo de puta.
ไอ้บราซิลบราซิลเวียดนามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮวนฮวนเฮ้ย calm down calm down เฮ้ยฮวน
Ay.
lady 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 ดู
Hijo de puta.
โปแลนด์โปแลนด์เฮ้ยฮวนเฮ้ยดูดูเวลาดูเวลาฮวน
Mi, mi verdad, mi verdad.
ฮวน <laughs> แกน่าจะสับสนตรงแบบอาเซียนนะทุกคนลาวเฮ้ย good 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 อะไรนะ
ไม่ใช่
ความจำดีอะ remember ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วทุกคน
Ah, ชนะชนะ
you ขี้โกงอ่ะ
Ya, you.
โอเคโอเคโอเค good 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 โอเค I give you this box for you.
Thank you, my friend.
Congratulations.
Thank you.
You can you can open.
Okay.
ใครโอเค
Ah, password.
together surprise surprise together.
Keep password.
อ่ามี password มีรหัสทุกคน I will tell you Melayu language. โอเค
Okay.
Tiga empat lapan
Tiga, empat,
empat lapan
sepuluh, lapan,
tiga empat lapan
lapan, I don't know lapan.
Lapan lapan satu long test test satu dua
Tiga, empat, lima,
ne
ne,
Ni
lapan.
tujuh lapan.
Tujuh, lapan.
Ha.
อ่ะ yeah you you นี่ก่อน
Definitely.
อ่าโอเค
Oh, ni.
โอเค this one tujuh nepak
Tujuh, tujuh.
tujuh nepak
Tujuh.
tujuh nepak
Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh,
Tujuh.
tujuh, enam,
ne
Ne.
enam. ไม่ใช่นั้นแปด
Ne, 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 ne.
เน่เน่เน่
ne
Kau.
มีเล่อันนี้เก้าใช่ไม่ใช่มีเล่เน่เน่เน่
เก้าไม่ใช่ อ่ะ try try you can try
เน่เน่เอ้ยเอ้ย
Ne, ne. Eh, ne, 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 ne.
เน่เน่เน่
lima อ่าเน่
Ah, ne.
Tujuh nepak
Apa?
ปะปะอ่าtu
เฮ้ยเฮ้ย
Ah, oi, oi.
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กดตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว I check I check I check first นะ
Ah, okay, okay.
โอเค This is I give to Juana because I respect you.
Ah.
You you good. If you ready, three, two, one, open.
Damn.
Oh, oh, did you see? Oh,
Oh.
เฮ้ย
Hey.
เฮ้ย
Mata
เฮ้ย I give for you นะใครอ่ะใครอ่ะ
Hijo de puta.
เฮ้ย
Hey.
ปัตตานี เอฟ ซี
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคไหม
Okay, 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 okay.
โอเคไหม you ชอบไหม
Okay, okay. เอ็น
ทุกคนดูโอ้ดูดิซีโอ twenty-five
No puede pasar eso.
อะ I give for you.
Okay, okay.
Best, best, best.
เออ good นะ
Thank you.
ปิดแล้วก็ปิด แล้ว
Terima kasih.
Terima kasih. เฮ้ยวันสาม I wanna see you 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 ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
Nah,
ใส่ได้ไหม
อะไร
ใส่เสื้อนี้ได้ไหม You can เนี่ย
ใส่ใส่
Querendo pra, pra você vestir ela.
เอ๊
ได้ได้
ปัตตานี เอฟ ซี นะเพื่อนโอ้เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอนี่นี่
เออเออเออ
โอเค
อ่า
Terima kasih Fizart.
ไปสิข้างหลัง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 ดูข้างหลังนี่ออดริซิโอ number twenty-five
Bodoh.
Bodoh. Good, good, good. I I give for you นะ
Thank you, thank you. Thank you, Patani. See you. See you.
You
Balik.
วันที่สองวันที่สองวันที่สองเดือนสิบเอ็ดนะปัตตานีมาเยือนนรายูไนเต็ดที่บ้านนรา
เออต้องใส่ใส่ต้องใส่ไหม
นะอยู่โอเคนะ
Bukan darah you.
Okay, okay.
โอเคนะ
Okay.
วันบอกอุตส่าห์เล่นเกมได้อันนี้มา You give to me ไง Odorizzi match worn ไง I give you back ไงเฮ้ยนะแต่ปัตตานีวัน take photo one more นะ
เอ้
เฮ้ย
ย
กินเลยกินเลย
Gila.
วัน Can can you like it?
No.
เอ้ย
Um beijito, irmão.
อ่าแปลว่าอะไรไม่รู้เลยนี่คือเป็นทีมเก่านะนี่ this is my my club before นะ before I come to Nara นะ you know นะ
I not like you in Patani.
<laughs> First time first time นะ one meet me นะ I come to Nara ใช่ไหม one ask me, "Hey, you ปัตตานี right?" I say, "Yes, before I ปัตตานี but now I Nara United." วันแรกที่ผมมาที่นาราจะถาม "Hey, you ever see me ฮะ
I see you in Patani.
อ่า before นะ I I I go to the gym last year.
I see you in
I see you."
Patani. Patani.
Yes yes ปีที่แล้วทุกคน ตอนที่ผมอยู่ปัตตานีใช่ป่ะผมไปยิม แล้วบังเอิญเป็นยิมเดียวกัน แล้วก็เจอฮวนตอนนั้นเราไม่รู้จักกัน You and me don't talk นะ you you use
I I see you.
เออมันมองผมอย่างนี้แหละ แล้วผมแล้วผมก็แล้วผมก็แบบ เพราะว่า because that uh, ปัตตานี good อะ last year อ่า number two maybe นะ
Number three.
number three นะเออตอนตอนนั้นคือปัตตานีฟอร์มดีไง แล้วผมเจอฮวนในยิมผมก็แบบเดินแบบ <coughs> and and ฮวนก็แบบยกยก weight นะ ก็มอง <laughs> แต่แต่ปีนี้ได้มาร่วมงานกันก็โอเคดีทุกคนประเดี๋ยวเหมือนกันไคโอมันโซฮวนมี like this นะ but เป็นการแข่งกัน เมื่อกี้เมื่อกี้ only ฮวน with with time, but มันโซ and ไคโอ or me and ฮวนนี่โอนได้ออกแล้วก็มาแข่งกัน ใครใครใครชนะ
ชนะ More fast ชนะ
อ่า
In เล็กเล็กเล็กชนะ
no no like this แบบ if if you and me ใช่ไหม I ทำ I ทำใช่ไหมปุ๊บ I one point, you one point for you
อ่
Ah,
นี่มี
า
understand.
อ่า finish, I I five point, you four point
อ่า
ใช่ไหมก็คือเราดูคะแนนทุกคนว่าใครทำได้เยอะกว่า I I นี่ปุ๊บ
อ่า
cannot I I ตั้งอ่า you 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 ต่อ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งทุกคนนะเพราะว่าผมจะไว้ลง TikTok แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ เดี๋ยวผมขอสลับก่อน ขอโอน้อยออกก่อนนะ
อ่า
black เอ้ black and white นะ โอน้อยออกนะ I อยากเจอไคโอ I wanna meet you.
สนะ สามสองหนึ่ง อ่า again again three two one โอเค <laughs> ผมเจอกับมันโซไคโอ and ฮวนนะ if if win นะ get two hundred บาท I give two hundred บาท สมมติว่าฮวน and ไคโอนะ ไคโอ win ไคโอ get two hundred and go to next next round
Y yo te falé que tenés que ver.
สี่เศร้าสี่เศร้าอ่ะทุกคน ขับพร้อมทุกคนนะสามสองหนึ่ง ready เฮ้ย โอ้ no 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 ฮวน
เอ้ย
เฮ้ย
Hey.
ฮวนฮวน one point นะ
Wow.
Why?
ไคโอไคโอไคโอมาเลเซียฮวนนะ โอ้สเปน เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
Esta no la sabía.
เฮ้ย
Te juro que no sabía.
เฮ้ยทุกคน
Esta sí la sabía.
เฮ้ย
La de Malasia.
ที่โกงปะเนี่ย
La de Malasia te cagué, hermano.
ฮวน two zero นะไคโอโปแลนด์ฟิลิปปินส์ฮวนฮวนถ้าถูกอีกนี่ขี้โกงนะบราซิล เฮ้ยเฮ้ยไคโอไคโอเฮ้ยไคโอไคโออ้าไคโอจำผิด
I forget.
โอ้
Oh, now I know.
วันวัน
Ah, yo creo.
โอ้
Sí, sí, sí.
three zero เฮ้ย what happened เนี่ยอาร์เจนตินา
Argentina,
เยอรมัน
Hermanito, Germán.
มันต้องใช้ความจำนะเกมนี้เมียนมา
อ่า
บราซิลอ่า
Holland,
เมื่อกี้เขายกกันนะ Cambodia
Georgia.
ยังไม่ได้ทุกคนสามศูนย์นะฮวนฮวน three บราซิล
โอ้ย
อุ้ยฮวนฮวนมาว่ะ You look ไหม before
No, no, no.
เมียนมา
Ma.
ไคโอไคโอ
Hey, I never.
อ่าอ่า
No.
¿Sí? Oh, la puta madre.
โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์เมื่อกี้
Y vos sacaste Polonia antes.
เมื่อกี้ยกกันนะ
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไคโอไคโอ
Myanmar.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไคโอ ไคโอ
Puta que parió.
มึงกาไปอะไรก็ได้เยอะ
เฮ้ย โอเคโอเค four one four one
อ่าอ่า
อ่าไคโอไคโอรู้ไคโอรู้ไคโอรู้อุ้ย
Esa Tailandia.
อุ้ย เฮ้ยอ่า
Ah.
no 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 ไคโอไคโอนี่
¡Ah!
สี่สองนะสี่สองทุกคนนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย
เฮ้ย
El Nacho de
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอ้ยเอ้
¡Ey!
ย
ห้าสองห้าสอง
อ่า
ลาวลาวเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
Ten que por ahí igual.
โอ้อาร์เจนตินา
เอ้ ย
อาร์เจนตินา
อ่าอ่าอ่าเอ้ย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 
กองเชียร์ก็แบบโหด
Ay, no.
เยอรมันเยอรมันเฮ้ยลาว
อ่า
ไคโอไคโอ
อ่า
โอ้ five three เมียนมาโอ้ six three one win นะ but เอาให้สุดเอาให้สุด
เอ้
เย้
ย
six four Seven four
โอ้
and seven three เอ๊ะ seven five โอเค one win นะทุกคน เฮ้ย ชิวอ่ะ You go to final นะ I กับมันโซต่อ One get two hundred บาทนะ and you go to wait final นะ If you win final you you get อีก สองร้อย บาท เป็น four hundred นะ ส่วนไคโอ it's okay you good striker
Very good.
you good start strike
Try next time.
<laughs> มันโซมันโซ One you think me or ไคโอ win
Manso.
มันโซไค โอ
Yo Manso or yo Kayo?
Oh, I I and ไคโอ you, you think who win?
Manso.
มันโซ
ไม่ใช่ Kayo นี่
Oh, <laughs> มันโซมันโซ you you think who? I or มันโซ
I I think Manso good good memory.
เออ
Eh?
อ๋อมันโซก็จำดี โอเค
จะไม่ดี
มาเลยดีนะไปโจไปก่อนเลย มาเลเซีย โปแลนด์ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เวียดนาม เฮ้ย
เฮ้ยมาโจ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Good, good.
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักตัก No.
โอ้ย
See?
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
Thailand, Thailand.
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไม่ใช่ ลาว
ลาว
อุ้ย
เฮ้ยมาโจ
เฮ้ย
เบ็ดเฮ้ย เยอรมัน เยอรมัน อ่าฮวนฮวนอัพ ไม่ใช่ เยอรมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ นี่ นี่
เอ
เฮ้ย
เนินเนิน
อ
หนึ่ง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 เฮ้ย เวียดนาม เวียดนาม
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
บราซิล บราซิล
โอ้
โอ้ยปีศาจ
ย โอ
สองห้นึ่งสองหนึ่ง
ไอ
เฮ้ย
เอ้
ย
ย
สองสองฟิลิปปินส์
เอ้ย
อู้ไม่ใช่ว่ะ มาเลเซีย
อ่าอ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
I know I know I know
เอ้ย
ยวเดี๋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 ยว
เฮ้ย I know I know เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอ๊ะ
no
อ้า
โอ้
นี่ดูดิ
เออ
นี่ นี่
โอ้
สามสองสามสองเฮ้ย เยอรมัน เยอรมัน
เฮ้ย
อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะจะไม่ได้แล้วนะโอ
เว้ย
้
สี่สองสี่สองไอ้มิดฮวนเหรอเดี๋ยว ฟิลิปปินส์เฮ้ย
อืม
ไอ้
โอ้ โอ้ ไม่ใช่ ลาว ลาว โอ้ย สเปน หุย โอ้ยไม่ใช่อันไหนวะโอ้
เออเออ
Hey.
I forget I forgot
Three, some.
สี่สาม Thailand
Ah, Manso.
เฮ้ยมันเซอร์มันเซอร์
Oh, Manso.
เฟเนี่ย
ทันยังทันไหมนี่นี่สเปนสเปนโอเค
Oi.
เย้
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ no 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 นี่ I win แล้ว
Oh, Vishal.
เออ
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดเมียนมาเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ย
Oi.
เหี้ย
นี่
เออ
โอ้
ป๊บ
I win I win I win
เฮ้ยโอเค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 
โอเคเดี๋ยวนัดชิงโอ้ผมได้สองร้อย I get two hundred
จริงกับขวด
ชิงกับฮวนฮวนอยู่ ready ผมได้สองร้อยนะฮวน get สองร้อย this this is final if you win final
I win some right.
เนี่ย you stay here เลย สี่ร้อยนะ
Okay.
ฮวนเพราะว่าฮวนสามร้อยไง
<laughs>
นะ final ถ้าฮวนชนะฮวนได้สามร้อยถ้าผมชนะก็ได้สามร้อยเหมือนกัน you change you remember นี่
No. ไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย I
กินตัดแต่
เฮ้ย
Hey, why why you look before?
เฮ้ย I don't be I
Cannot, I no look.
โอเคโอเค
No, okay, no.
โอเค รอบชิงนะทุกคนนะรอบนี้ถ้าชนะได้สามร้อยบาทนะฮะ ให้ส่งกับชื่อวนสามร้อยทุกคน
Okay.
I I give you first
No, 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 I ไม่เอา
<laughs> you first ดิอ่ะ ทุกคนสามสองหนึ่งโอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย
Oi.
ขี้โกงครับโอ้บราซิลเยอรมัน เฮ้ย อ่า อ่า ทุกคน อุ้ย โอ้ ไม่ได้อ้ายทุกคนผมพลาดเมื่อกี้ ฟิลิปปินส์โอ้ฮวนฮวนสเปน โอ้ไออาร์เจนตินา <laughs> your country เฮ้ย เมียนมา เมียนมา Cambodia สเปน โอ
Hey, you I I think you know something, eh?
้ ไม่ไม่พี่เมียนมาเมื่อกี้มาแล้วทุกคน
You remember?
I remember เชื่อเชื่อ I เชื่อ you อะโอ้อ๊บมาเลเซีย โอ้ ไม่ได้ว่ะ โอ้ย
Can can.
มันรอสอยอ่ะ Cambodia โอ้ฟิลิปปินส์ผมเหมือนจะแพ้นะแต่ไม่เป็นไรเอาให้สุด เนี่ย you you follow me อ่ะ
Oh, you lost already. I remember.
you follow me อ่ะลาว
Yeah.
เฮ้ย มาเลเซีย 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 เฮ้ย อ่า
Ah.
มาเลเซียตรงนี้นะ เอาไทยแลนด์ปุ๊บโอ้ well you good you good
มาเลเซียชนะแล้ว
ไอ้โอเค โอเค ผมแพ้ผมแพ้ โอเคหัวชนะ โอเค I give you five hundredบาทนะ
Thank you Okay.
สองร้อย three hundred เป็นห้าร้อย But I I win your country นะ
Yeah, because I think yes, <laughs> yes.
I remember here. Yes, I know. You know you
I know I see this.
you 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 do เหมือนกันใช่ไหมนี่ฮวนช่วยเก็บให้ด้วยทุกคน ตอนนี้เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปนั่ง relax กันต่อ
โอ้โหมาโซบาริสต้า
เฮ้ย บาริสต้า
ใจเย็นใจเย็น
มันโซ
ใจเย็น
เฮ้ยฮวนอร่อยไหม
อร่อยอร่อย sedap sedap
มันโซทำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
<laughs> บาริสต้าของเราทุกคน ไม่ได้ทุกอย่างจริงคนนี้ นี่แฟนคลับทุกคน นี่ดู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 เสื้อดูเสื้อของเขาน่ะหัวนอกใจอ่ะหัวนอกใจ
เราเรายังรักในนารายูไนเต็ด
ไปไหม
<laughs>
ใช่ไหมเราเรายังชอบตัวนี้เนี่ย
นี่ยังยังชอบตัวนี้อยู่ You go to training today นะ
อ๋อ
<laughs>
ได้ไป train นะ
อ๋อห้าห้าร้อยบาท One you win.
You pay coffee with this?
Oh, up to you เลย you you will pay เหรอ you จะ pay เพื่อนๆเหรอ
เปรี้ยว
เฮ้ยเพื่อน pay เหรอ
เป
Coffee, coffee.
เฮ้ย everyone เหรอ โอ้ยโหดว่ะ
สุดยอดเลย
เพื่อนเปย์ให้ทุกคนเลยทุกคน
หนึ่งสองร้อยห้าสิบกว่า
สองร้อยห้าสิบหมดพอดี
แก้วไหมค่ะ
เหลือสองร้อยเหรอ
สองร้อยห้าร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบผลผลได้เงินก็ไปเปย์กาแฟเพื่อนๆ นี่นี่ขาดอีกห้าสิบบาทนะ if have ห้าสิบบาทนี่ go to นราธิวาส hotel
ไม่ได้ครับสิบบาท
ไปไหม
บายบายไป train นี่
ไปที่นี่โอเค ไป let's go <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จ่ายที่เมื่อกี้ไม่ได้จ่ายที่เมื่อกี้
โอ้ทุกคนควรเลี้ยง
ไม่
กี่แก้วกี่แก้ว
ผมไม่ได้เลี้ยงที่เมื่อกี้ตังค์ไม่พอ
ตังพอไหมเลี้ยง
เมื่อกี้สองร้อยห้าสิบไม่ได้ไม่ได้นับที
ป้าป้าป้าอีกสองแก้วป้า
เฮ้ยคนเลี้ยงเหรอ
ป้าอีกสอง
เฮ้ยคนเลี้ยงแฟนคลับคนเลี้ยงแฟนคลับอีกด้วยเฮ้ยฮวน you very handsome เลยว่ะนี่ซูเปอร์สตาร์ปัตตานี เอฟ ซี <laughs> เสื้อปัตตานี เอฟ ซี ความน่ารักของฮวนมาจวนนะ
ครับ
ได้เงินรางวัลแล้วแบบเลี้ยงเพื่อนๆเลย
เลี้ยงเลี้ยงเพื่อนเลย
เลี้ยงแฟนคลับด้วยนะ
ใช่
<laughs> your your fan club right
Eh?
your your fan club or your friend
Fan club Nara.
แฟนคลับนาราใช่ไหม
But I, I meet last time.
อ่าเขามาดูมาเชียร์ฮวนทุกแมตช์เลย
No, Chia Nara, no Juan.
โอ้เชียร์ฮวนเลย
Chia Nara. ไปไปแล้ว
เออไปแล้ว
ไปไปแล้ว
เออ I think you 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 นี่นะ you like นะ because you นี่
Patani, I respect Patani.
respect นะ respect นะ just character
I choke, I choke, I choke, I choke.
จริงๆ มันก็ไม่ได้แบบ
Good, good, good F,
ขนาดนั้นอ่ะ
good F C.
good เอฟ ซี นะ คือเขาก็ไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้น แต่เมื่อกี้มันก็คือการแสดงไปด้วยทุกคน just actor นะ
Eh,
really you ก็
no serious, no serious.
you respect you respect I know
I respect everything.
ใช่เขาก็ไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนเขาก็แค่แบบแสดงแสดงหลังจากนี้ผมจะไปซ้อมทุกคนจะไม่ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับ ระหว่างทางกลับนะน้องๆก็มาขอถ่ายรูปเมื่อกี้ก็อีกกลุ่มนึงอ่าได้ได้มามา
อ่า
เออซุปเปอร์สตาร์ see you see you
See you, bro.
เฮ้ยเฮ้ย